รอยยิ้มที่เกิดจากความสุขของคนในชุมชน นับเป็นความภูมิใจสำหรับผู้บริหารท้องถิ่นนั้นๆ แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ จำเป็นต้องอาศัยความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะดูแลซึ่งกันและกันอย่างจริงใจ จากทางภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างจริงจัง
องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยหน้าที่หลักๆก็คือการดูแล เรื่องความสุขของประชาชน โดยเฉพาะเรื่อง สุขภาพของชุมชนนะครับก็เลยรู้จักกับโครงการฮักแพงซึ่ง ทางสสสนะฮะเขามีนโยบายที่จะ ส่งเสริมในเรื่องสุขภาวะของชุมชน ซึ่งทางตำบลเราก็ดำเนินการอยู่แล้วสสสมาส่งเสริมตรงนี้ก็เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างยิ่งก็เนื่องจากว่าสุขภาพของชุมชนเราดีขึ้น
แล้วบทบาทพวกเราทำอะไรบ้างครับที่ไป
ความสุขของชุมชนเกิดจากการร่วมคิดร่วมทำ ร่วมมือร่วมใจกันอย่างต่อเนื่องของทุกภาคส่วน ภายใต้โครงการสร้างเสริมสุขภาพแบบบูรณาการ เพื่อจังหวัดมหาสารคามน่าอยู่ หรืออีกชื่อหนึ่งว่า ฮักแพง เบิ่งแญง คนสารคาม โดยมีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสสให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
หลังจากที่มาทำเวิร์กช็อปกับเราสองครั้งนะครับ ก็ทำให้เราเห็นประเด็นที่สำคัญ ที่สู่การขับเคลื่อนทั้งเป็นทั้งข้อเด่น แล้วก็ ข้อโอกาสพัฒนา ของมหาสารคามเอง ข้อเด่นก็คือเรามีภาคีเครือข่ายค่อนข้างเยอะ เรามีสถาบันมหาวิทยาลัยหลายสถาบัน เรามี เอ็น จี โอ ที่ฝังตัวอยู่ในพื้นที่มากมาย แต่ข้อด้อยก็คือว่าต่างคนต่างทำแล้วก็ไม่รู้ซึ่งกันและกัน การสื่อสารกันในทีมไม่ค่อยมี ก็เลยสรุปประเด็นที่ชัดๆว่าทั้งข้อเด่นและข้อโอกาสพัฒนาเนี่ยมันมีอยู่สามประเด็นที่น่าสู่การขับเคลื่อนงานในเชิงรูปธรรมของจังหวัด ก็คือเรื่องของประเด็นเด็กและเยาวชน อันที่สองก็คือเรื่องของเกษตร นะครับเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของภูมิปัญญา ของมหาสารคามเอง น่าจะสู่การเป็นกุญแจที่จะไปสู่การบูรณาการในภาพรวมของจังหวัดได้ เด็กปฐมวัยเป็นส่วนรวมของการ
การพูดคุยแลกเปลี่ยนกันของตัวแทนครูผู้ดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นักวิชาการศึกษา นักพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนกลาง ภายในอำเภอโกสุมพิสัย สะท้อนให้เห็นการรวมพลังในการสร้างสุขภาวะให้กับคนในชุมชน โดยเริ่มตั้งแต่เด็กและเยาวชน
ไม่ต้องมองไกลเลยแล้วสร้างสุขภาพที่มองที่ครอบครัวอาจารย์ มองที่ครอบครัวไม่มองแต่แรกเกิดนะครับมองทุกวิถีองค์รวมคือครอบครัว คือครอบครัวครอบครัวเป็น unit ที่ที่เล็กที่สุดแล้วฮะแล้วก็ที่จับต้องได้เพราะฉะนั้นถ้าครอบครัวมองเรื่องมิติการสร้างสุขภาพทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมาในครอบครัวเนี่ย เป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพหมดเลยครับป้องกันโรคหรือการส่งเสริมเนี่ยนั้นแนวคิดของผมที่มาวันนี้เนี่ย แนวคิดคือมาทำไงที่จะให้เขาต่อยอดจากตรงจุดเดิมได้ มองมองเป็นวิถีองค์รวมได้
ก็คืออยากมีอาคารภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ที่เหมาะสม และก็ความคาดหวังสำหรับตัวเด็ก ก็คืออยากให้เด็กมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
กระบวนการสร้างองค์ความรู้สร้างความเข้าใจและทิศทางเพื่อเกิดร่วมกันตรงนี้เป็นหน้าที่ของ พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ คนในจังหวัดเองต่างหากที่ต้องมาลุกขึ้นมาที่จะมาทำเรื่องนี้ร่วมกัน โดยเราพยายามที่จะหากลุ่มก้อนขึ้นมารวมกลุ่มกัน แล้วผมว่าคิดว่าโครงการรับแผนที่สสให้งบสนับสนุนมาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป็นกลไกของการเกิดการรวมกลุ่มกันกลุ่มก้อนกันมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วทุกคนก็จะมารวมกลุ่มกันแล้วก็มามองหาช่องทางที่จะเข้าถึงจุดนั้นได้
วันนี้หลายหน่วยงานจากทุกภาคส่วนห่วงใยและสำนึกรักคนสารคามด้วยกัน ต้องการให้ทุกคนสุขกายสุขใจ อยู่ร่วมกันในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่มีสุขภาวะ ทั้งหมดนี้เกิดจากความเข้าใจท้องถิ่นของตนอย่างถ่องแท้ เรียนรู้ศักยภาพของคนในพื้นที่ สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการทำงาน เชื่อมโยงทุกภาคส่วนจนเกิดการบูรณาการขึ้นจริง ภายในจังหวัดมหาสารคาม